สวัสดีค่ะพี่คิตตี้ค่ะ วันนี้ตาก็จะมาอ่านเรื่องความหวังแห่งชีวิตให้ฟังนะคะ จากใบปลิวการประกาศนะคะ สถานการณ์ในของโลกและสังคมของมนุษย์ในเวลานี้เราจะเห็นภัยพิบัติต่างๆ โรคภัยไข้เจ็บ ความผิดบาป รวมไปถึงปัญหาต่างๆที่กำลังรุมเร้าในชีวิตของมนุษย์ ใครจะสามารถช่วยเราได้นะคะ เมื่อมองดูโลกนี้แสนจะหวั่น ความโศกสันมากมายใครก็เห็น โอ้ชีวิตคนเรานั้นแสนยากเย็น จะพ้นทุกข์ความลำเค็ญได้อย่างไร แผ่นดินโลกเต็มไปด้วยภัยพิบัติ พายุพัดแผ่นดินไหวไม่ขาดสาย โรคระบาดฆ่าชีวิตคนมากมาย อากาศกลายสุดแปรปรวนทั้งร้อนเย็น หันมาดูสังคมเราในวันนี้ สิ่งบัดสีเรื่องน่าอายกลายเป็นเก๋ ไม่เชื่อฟังพ่อและแม่พาลเกเร ใจคนเหหาความชั่วไม่เว้นวัน จิตใจคนทุกวันนี้แสนโหดร้าย อันตรายอยู่รอบข้างน่าใจหาย มือถือสากปากถือศีลก็มากมาย หลังจากตายตกนรกเพราะบาปตน แต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างยังคงรัก ทรงประจักษ์ว่าทุกคนได้หลงหาย ทั้งยังทำความผิดบาปจึงต้องตาย สิ้นสลายสิ้นความหวังในชีวี พระเจ้ารักจึงได้ทรงส่งพระบุตร เพื่อมนุษย์ทรงหลั่งเลือดบนกางเขน เพื่อทุกคนได้หลุดพ้นจากบาปเวร โดยกางเขนบาปมลายหมดสิ้นพลัน หากผู้ใดถ่อมใจรับความรักนี้ จะไม่มีความกลัวเพราะมีหวัง แม้โลกนี้จะวุ่นวายสุดท้ายพัง เขาก็ยังสุขใจได้เพราะทราบดี ว่าวันที่เขาต้องจากโลกใบนี้ พบสิ่งดีคือได้อยู่เมืองสวรรค์ หยุดการงานทุกบาปหมดเป็นนิรันดร์ ความสุขสันต์สุขสบายแสนเปรมปรี เพียงผู้เดียวที่สามารถช่วยโลกได้ นั่นคือองค์พระเยซูผู้ทรงไถ่ ผู้ประทานความหวังกำลังใจ พ้นจากบาป พ้นจากบาป ตราบนิรันดร์ ในวันนี้เชิญทุกคนหันกลับมา อย่ามัวช้ารับความรอดก่อนจะสาย พระเยซูรักคุณมากจนยอมตาย รีบเปิดใจของคุณเถิดเดี๋ยวนี้เอ่ย ความหวังแห่งชีวิตนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่า ตลอดชีวิตของคนเรานั้นจะต้องผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านทุกข์ ผ่านสุข ปะปนกันไป ถึงแม้ทุกคนล้วนปรารถนาที่จะมีแต่ความสุข แต่ไม่ว่าใครต่างก็คงเคยผ่านความทุกข์มาไม่มากก็น้อย ทั้งความทุกข์ที่เกิดจากอุปสรรคปัญหา มรสุมชีวิต การถูกข่มเหง ถูกเอารัดเอาเปรียบ โรคภัยไข้เจ็บ การพลัดพราก การสูญเสียทรัพย์สิน หรือคนที่ตนรัก รวมไปถึงความทุกข์ที่ต้องเผชิญกับภัยสงคราม และภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง เมื่อพูดถึงภัยพิบัติต่างๆ หรือโรคระบาดอันร้ายแรงที่มนุษย์เราต้องเผชิญนั้น เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่า แม้มนุษย์เราจะมีความรู้สติปัญญา หรือมีความสามารถมากเพียงไร ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้เลย แน่นอนที่ภัยต่างๆที่เกิดขึ้นบางอย่าง ก็ไม่ได้เกิดจากการกระทำของมนุษย์ แต่ภัยหลายอย่างก็เกิดจากการน้ำมือของมนุษย์เรานั่นเอง อย่างไรก็ตาม ถ้าเราศึกษาจะพบว่า จักรวาลที่อยู่รอบๆโลกใบนี้ของเรานั้นช่างกว้างใหญ่ไพศาล และมีระบบระเบียบอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นไปได้หรือที่ธรรมชาติเหล่านี้จะเกิดขึ้นเองโดยปราศจากผู้สร้างและการออกแบบ เพราะการปรากฏของสิ่งเหล่านี้ได้สะท้อนให้เราเห็นว่า เบื้องหลังนั้นจะต้องมีผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้สร้างขึ้นมาอย่างแน่นอน พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้อย่างชัดเจนว่า โลกของเรานี้มาจากการทรงสร้างของพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาอย่างดีเยี่ยม และสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการทรงสร้างของพระเจ้า ก็คือมนุษย์นั่นเอง เพราะพระองค์ทรงให้มนุษย์มีจิตวิญญาณ เพื่อที่เขาจะสามารถมีสัมพันธภาพกับพระองค์ ทั้งยังให้มนุษย์มีอิสระในการตัดสินใจ พระเจ้าได้ทรงสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา นั้นก็เพื่อมนุษย์ และการที่ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาก็เพื่อให้พวกเขารู้จักพระองค์ และรับสิ่งดีๆทั้งปวงที่มาจากพระองค์ พระองค์ปรารถนาที่จะให้มนุษย์ดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ และทำตามกฎเกณฑ์ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ แต่มนุษย์เรากลับปฏิเสธพระเจ้า เขาอยากไปตามทางของตนเอง และทำตามที่ตนเองเห็นชอบ จึงได้หลงทำผิดทำบาปเรื่อยมา เป็นผลให้มนุษย์ต้องประสบปัญหาและความทุกข์ยากลำบากมากมาย พระเจ้าทรงทราบถึงความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ในทุกยุคทุกสมัย และพระองค์ ได้ทรงช่วยเหลือมนุษย์เราเสมอมา โดยผ่านทางวิธีต่างๆ พระองค์ทรงเห็นว่าความทุกข์ของมนุษย์ในโลกนี้ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป คุณเคยสังเกต ดูดอกทานตะวันไหม เวลาที่ดอกบาน มันก็จะหันหน้าเข้าสู่ดวงอาทิตย์เสมอ ทุกๆวันมันจะจดจ่ออยู่ที่ดวงอาทิตย์ เพื่อรับแสงและมีชีวิตที่เติบโตขึ้น ซึ่งเราจะเห็นว่าหากวันใดมีเมฆดำมากั้นระหว่างดอกทานตะวันกับดวงอาทิตย์ ดอกทานตะวันก็ยังหันไปยังดวงอาทิตย์อยู่นั่นเอง คล้ายกับมันกำลังจะพูดกับเมฆดำที่กั้นอยู่นั้นว่า เจ้าเมฆดำเอ๋ยปิดไปเถอะกั้นไปเลย ถ้าเจ้าอยากจะปิด อยากจะกั้น เพราะข้ารู้ดีว่า เหนือเจ้าขึ้นไปนั้นมีดวงอาทิตย์อยู่ที่นั่น แต่ส่วนเจ้าไม่นานก็จะจางหายไป นะคะ ซึ่งเมฆดำนั้นเปรียบได้กับอุปสรรคปัญหาหรือความทุกข์ต่างๆ ส่วนดวงอาทิตย์เปรียบเสมือนความหวังของชีวิต ดังนั้นให้เราอยู่อย่างมีความหวัง ให้เราอดทน และพร้อมสู้กับสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านั้น แล้ววันหนึ่งความทุกข์เหล่านั้นจะผ่านพ้นไป แต่ความทุกข์ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ การที่มนุษย์จะต้องอยู่ในนรก เพราะบาปของตน ในเมื่อมนุษย์ตัดสินใจที่จะทำบาป เขาจึงต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง แท้จริงแล้วมนุษย์ พยายามที่กำจัดความบาปให้ออกจากชีวิตด้วยกำลังของตนเอง แต่ก็ไม่มีทางทำได้สำเร็จ ฉะนั้นหลังจากที่มนุษย์จากโลกนี้ไปแล้ว จิตวิญญาณของเขาจะต้องไปรับการพิพากษา โทษจากพระเจ้า และรับโทษบาป ตามการกระทำของแต่ละคน ในที่สุดจะต้องอยู่ในบึงไฟนรก ที่นั่น นับว่าเป็นความทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง และเป็นอยู่ตลอดไปไม่มีวันจบสิ้น หากผู้ใดกำลังกังวลกับความบาปที่อยู่ในชีวิต เขาไม่ต้องกังวลอีกต่อไป นั่นก็เพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์จึงได้ทรงจัดเตรียมทางรอดจากบาปให้แก่พวกเรา พระองค์ทรงทราบว่าวิธีที่จะช่วยมนุษย์ได้ก็คือ จะต้องให้พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมารับสภาพเป็นมนุษย์ในโลกเพื่อไถ่บาปให้แก่มนุษย์ และเมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้ว พระเยซูจึงได้เสด็จมายังโลกนี้ พระองค์ทรงยอมถูกตรึงบนไม้กางเขน เพื่อเป็นการรับโทษบาปแทนมวลมนุษย์ หลังจากที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้ว ในวันที่สาม พระองค์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายแล้วเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ดังนั้นหากผู้ใดที่ยอมให้พระเยซูคริสต์เป็นผู้ไถ่บาปแทน ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเขาจะต้องจากโลกนี้ไป แต่จิตวิญญาณของเขาจะไม่ต้องรับโทษบาปอีกเลย แล้วเขาจะได้ไปอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้าตลอดนิรันดร์ ซึ่งที่นั่นจะมีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์โศกเศร้าอีกต่อไป บัดนี้มนุษย์มีหนทางที่จะรอดจากบาป และมีความหวังที่จะได้อยู่ในสวรรค์แล้ว ตราบใดที่เขายังมีลมหายใจ เขาก็มีโอกาสทูลขอความช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความหวังของคนในโลก แต่ถ้าเขาหมดลมหายใจเมื่อไหร่ก็หมดโอกาสเมื่อนั้นนะคะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราทุกคนล้วนต้องเผชิญกับความทุกข์กันทั้งสิ้น แต่มนุษย์เราสามารถที่จะรอดพ้นจากความพินาศในนรกได้อย่างแน่นอน ซึ่งคนเราอยู่ในโลกนี้เพียงแค่ชั่วคราว จนวันหนึ่งทุกคนก็ต้องจากไป ขอให้คุณทราบเถิดว่าพระเจ้ารักพี่คิตตี้นะคะ จึงให้พระเยซูคริสต์มาช่วยให้คุณรอดจากบาป บัดนี้พระเจ้าพร้อมที่จะหยิบยื่นความรอดนี้ให้แก่ทุกคนนะคะ หากคุณต้องการขอให้อธิษฐานทูลขอนะคะ ตามดังนี้ ก็แบบว่าเอาตามแบบในใบปลิวนะพี่พี่คิตตี้ในใบปลิวก่อนนะคะ ใบปลิวบอกว่า ข้าแต่พระเจ้าบัดนี้ข้าพระองค์ทราบแล้วว่า พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างชีวิตของข้าพระองค์ ขอยอมรับว่าที่ผ่านมาข้าพระองค์ได้ทำความผิดบาปมากมาย ข้าพระองค์ไม่อยากรับการลงโทษเลย ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระองค์ขอเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาปด้วยความ ใจจริง จึงขอเชื่อพึ่งในพระองค์ตลอดไป อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะ ถ้าคุณได้ทูลต่อพระองค์ด้วยความจริงใจแล้ว ขอให้มั่นใจเถิดว่าความบาปของคุณได้รับการอภัยอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่นี้ไปพระเจ้าจะทรงดูแลชีวิตของคุณ อีกทั้งทรงประทานสันติสุข และกำลังให้แก่คุณที่จะผ่าผ่าพ้นอุปสรรคและความทุกข์ยากลำบากต่างๆในชีวิตนะคะ และเมื่อชีวิตในโลกนี้ของสิ้นสุดลงจิตวิญญาณของคุณก็จะได้ไปอยู่สวรรค์อย่างแน่นอน อาเมนค่ะ <laughs> ก็อ่านมาหนุนใจพี่คิตตี้นะคะ ตาก็จะเอ่อ หามามาอ่านให้ถ้ามีโอกาสก็จะส่งให้พี่คิตตี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ่านนะคะ เชื่อพระเยซูแล้วได้อะไรนะคะ เดี๋ยวนะเชื่อพระเยซูแล้วได้อะไรตาก็ศึกษามานะคะ ก็จะเอามาแบ่งปันพี่คิตตี้นะคะ นะ เชื่อพระเยซูได้อะไรนะคะมีหกข้อนะคะ หนึ่งนะคะ ได้รับการยกโทษความผิดบาปตั้งแต่อดีตปัจจุบันยันอนาคต สองได้สิทธิเป็นลูกของพระเจ้า สามได้รับชีวิตใหม่ที่สามารถเอาชนะความผิดบาปได้ สี่ได้รับหน้าที่ใหม่ในการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐและเป็นพยาน ห้าได้รับพันธสัญญาคุ้มครองขณะที่อยู่ในโลกใบนี้ หกได้ขึ้นสวรรค์ สวรรค์เป็นสถานที่จริงที่ผู้เชื่อจะได้อยู่กับพระเจ้าเป็นนิจนรกเป็นสถานที่จริง ที่ผู้ไม่เชื่อจะถูกแยกจากพระเจ้าและต้องรับความทุกข์ทรมานตลอดไปเป็นนิจนะคะ อาเมนนะคะก็ นะคะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะพี่กิตตี้ <laughs> เผื่อแบบเออได้ฟังเอ่อบ้างนะคะ นะคะ นะคะก็ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ไม่มีอะไรเลวร้ายกว่าการที่เราไม่รู้จักพระเยซูคริสต์นะคะ ก็ นะคะ ก็ขอให้พี่คิตตี้เข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งนะคะ อธิษฐานพึ่งพารับกำลังที่มาจากพระเจ้าเพราะว่า เอ่อเราเข้มแข็งในตัวเราเองไม่ได้เราต้องรับกำลังจากพระเจ้าเท่านั้นนะคะ ที่จะ ช่วยเราได้นะมีเพียงพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถช่วยจิตวิญญาณของเราได้นะคะก็ อธิษฐานนะคะอธิษฐานแล้วก็ใคร่ครวญพระวจนะคำของพระเจ้านะคะทั้งกลางวันและกลางคืนเนาะอืม ตาก็จะอธิษฐานเผื่อพี่คิตตี้ด้วยนะคะ อาเมนค่ะ